สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านมื้อนี้มาพบกับสอง Sawai ฟรีสไตล์สำหรับมื้อนี้ จะพามา ร่วมส่งหลวงพ่อ งาน พระราชทานเพลิงศพ หลวงพ่อพระครูรังสี รังสีนวกิจอดีตเจ้าคณะตำบลยาง มาทำร่วมพิธีพระราชทานเพลิง ศพในวันที่ห้า กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เบิ่งกันเลยพี่น้องพิธีสวดยอดมุก ส่งอ่า ทำพิธีพระราชทาน นี่เป็นเวลากลางคืนเวลาสองทุ่มกว่าๆแล้ว สำหรับกลางวันก็ภาคอ่ากลางวันก็มีการ ทอดผ้าไตร ภาคกลางคืนก็มีการทำพิธีเผาจริงนี่คือพิธีของสงฆ์เด้อพี่น้องไปเบิ่งกันเลย
สนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เห ตุ ปั
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวให้กำนันผู้ใหญ่บ้านก่อนแล้วก็โยมที่ญาติหลวงพ่อคนไหนคนนี้ใช่ไหม
จจ โย เห
อ่าเดี๋ยวพอแค่นี้พอขออนุญาตนะโยมออกกันไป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 
ตุ เห ตุ สัมปยุตตกา
พอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นังธัมมานัง
ปิดหรือยังครับ
ตังสัม
ก็ได้
เต อารมณปัจจโย เต รูปายตนังจักขุวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานังจะธัมมานังอารมณปัจจเย ตังสัมปยุตตกานังจะ ธัมมานังอารมณปัจจเย นะปัจจโยกันธายตนังคายวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะ ธัมมานังอารมณปัจจเย นะปัจจโย รสายตนัง มานังอารมณปั จเย นะปัจจโยโพธัพพายตนังกายวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานังอารมณปัจจเย อารมณปัจจเย นะปัจจโยยังยังภา ติจิตเจตสิกาธรรมาเตเตธรรมาเตสังเตสังธรรมานังอารมณปัจจเย นะปัจจ โย อติปติปัจจ โย ติ ยตนังเตเตธรรมาเตสา มโนธาตุยังตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานังอนันตรปัจจเย นะปัจจโย มโนธาตุย ตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานังอนันตรปัจจเย นะปัจจโย มโนธาตุยังตังสัมปยุตตกาจ ธัมมามโนธาตุยตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานังอนันตรปัจจเย นะปัจจโยชิวหาวิญญาณธาตุยังตัง นังอนันตรปัจจเย นะปัจจโย มโนธาตุยตังสัมปยุตตกา ธัมมา มโนวิญญาณธาตุยังตังสัมปยุตตกาจ ธัมมา มโนวิญญาณธาตุยังตังสัมปยุตตกานันจะธัมมา อนันตรปัจจเย นะปัจจโย มโนธาตุ ยะตังสัมปยุตตกาจาธัมมามโนวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจาธัมมาอนันตรปัจจเย นะปัจจโย ปุริมาปุริมา กุศลธรรมาปัจจิมานังปัจจิมานังอกุศลานังธัมมานังอนันตรปัจจเย นะปัจจโยปุริมาปุริมากุศลธรรมาปัจจิมานังปัจจิมานังอ ปุริมาปุริมาอภยกตาธัมมาปัจจิมานังปัจจิมานังอกุศลานังธัมมานังอนันตรปัจจเย นะปัจจโย เยสังธัมมานังอนันตรปัจจเย นะปัจจ โย อุปัจจันติจิตตเจตสิกาธรรมาเตเตธัมมาเตสังเต สังธัมมานังอนันตรปัจจเย นะปัจจ โย ติ
ลำดับต่อไปขอเจริญพรทั้งสี่ท่านได้เข้าถวายเครื่องกัปปิยภัณฑ์แด่พระสงฆ์ทั้งสี่รูปท่านที่หนึ่งขอเรียนเชิญท่านอาจารย์จำนงชำนาญยงท่านที่สองเรียนเชิญท่านเอกราชบรรลือท่านที่สามท่านจิรพงษ์โจรัตน์ท่านที่สี่ท่านสิทธิกรเหลืองรัตน์ได้เป็นผู้แทนได้ถวายกัปปิยภัณฑ์แด่พระสงฆ์สวดยอดโมกหลังจากนั้นจะได้ ให้พรกรวดน้ำรับพรอีกหนึ่งครั้งเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ประจำทั้งสี่ทิศได้เลยนะครับ
อ่ะต่อไปตั้งใจกรวดน้ำรับพร ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเม วะสมิจตุสพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโช ติระโส ยะถา วิวัจจันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเตกายุโกภวะอภิวาทนาเสเรส
โอ้ ลืมไม่ได้เลยขออนุโมทนาบุญกับทีมงานแม่มาที่ได้ทำภัตตาหารมาถวายแด่พระภิกษุสามเณรและได้แจกญาติโยมได้อิ่มน้ำสำราญนะคุณแม่ครัวสุดสวยทุกคนสวยทุกคนวันนี้กองอำนวยการสวยตั้งแต่เช้ายันเย็นนะขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านนะโยมนะถ้าผิดพลาดประการใดทางคณะสงฆ์ก็กราบขออภัยด้วยนะครับที่ถวายการต้อนรับคณะสงฆ์อาจจะบกพร่องไปก็กราบขออภัยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยญาติโยมด้วยนะที่ต้อนรับอาจจะไม่ทั่วถึงเพราะว่าคนมาเป็นจำนวนมากเป็นยังไงไม่ออกนะ เออบอกไปสั่นละล็อกเก็ตยังเหลือได้ไหมออกล็อกเก็ตยังเหลือโยมรีบมาเลยอ่าล็อกเก็ตและผ้ายันใครไม่มานี่ถือว่าพลาดนะโยมนะล็อกเก็ตหลวงพ่อพระครูรังสีนวกิจมาโยมมาทางนี้ ล็อกเก็ตละหนึ่งร้อยบาทโยมล็อกเก็ตหลวงพ่ออ่าล็อกเก็ตหลวงพ่อสวยๆหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ผ้ายันหลวงพ่อสุขสุชีโว รุ่นมีความสุขตลอดกาลนะโมพุทธายะนะมะพุทธะหลวงพ่อพุทธาภิเษกรุ่นมหามงคลพุทธาภิเษกบารมีของหลวงพ่อสุขสุชีโวนะยันรุ่นแรกของหลวงพ่อสุขตลอดกาลยี่สิบบาทโยมยี่สิบบาทล็อกเก็ตหลวงพ่อก็หนึ่งร้อยบาทญาติโยมที่นำปัจจัยมาแล้วอาตมา